แล้วเราก็เข้ามาสู่ในไตรมาสที่สามแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าการตั้งครรภ์ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ พอมาถึงไตรมาสที่สามเนี่ย ลักษณะของอาหารเสริมหรือว่าลักษณะของวิตามินและเกลือแร่เสริมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะคะ น้ำหนักตัวจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นและตามน้ำหนักเด็กที่โตขึ้น ช่วงนี้นี่เราต้องการสารอาหารเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณสัก สี่ร้อย แคลอรี่ต่อวันละนะคะ เราก็จะมีเกณฑ์ว่าน้ำหนักควรจะขึ้นเท่าไหร่ในแต่ละรอบที่เราไปตรวจครรภ์เนี่ย เขาก็อาจจะให้เราสังเกตนิดนึงว่าขาเราจะเริ่มบวมและยัง คุณแม่จะเริ่มมีปัญหาแล้วค่ะ เพราะว่าพอเข้าสู่ไตรมาสที่สามปั๊บเนี่ย พอครรภ์มันสูงขึ้นโตขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นเวลากินเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อน กินเข้าไปนิดนึง ก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันแน่น มันรู้สึกเหมือนกับมีกรดไหลขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องแบ่งมื้อกินแล้วค่ะ กินน้อยๆกินบ่อยๆนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อน คุณแม่อาจจะมีปัญหาเรื่องปวดหลังมากขึ้น คุณแม่อาจจะมีปัญหาเรื่องของขาบวม เวลาขาบวมนี่ต้องระวังนิดนึงค่ะ เวลาไปตรวจเขาจะต้องตรวจดูปัสสาวะด้วย ถ้าสมมุติว่าตรวจปัสสาวะแล้วมีโปรตีนขึ้นมา หรือคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านแล้วมีเครื่องวัดความดัน แล้วความดันสูง อันนี้ต้องระวังนะคะ ความดันสูงมีโปรตีนขึ้นขาบวม อันนี้เป็นการบ่งบอกว่าจะมีภาวะครรภ์เป็นพิษ ซึ่งอันนี้ต้องรีบไปเจอคุณหมอละนะคะก็ในกรณีที่มีภาวะครรภ์เป็นพิษนะคะ ก็คือภาวะความดันสูงในคุณแม่ ทีนี้พอเวลาความดันสูงมากๆเนี่ย ก็จะมีโปรตีนไข่ขาวรั่ว ขาบวมได้ อันนี้ก็จะตรวจได้นะคะ ทุกๆครั้งที่เราไปฝากครรภ์เนี่ย คุณหมอเขาก็อาจจะขอตรวจปัสสาวะ เพื่อจะเช็คพวกนี้แล้วก็วัดความดันนะคะ ถ้ามันเป็นมากๆเนี่ย สิ่งที่เป็นเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณแม่มีตามัวนะคะ หรือว่ารุนแรงจริงๆ บางคนเนี่ยถึงขนาดชักได้เลยนะคะ ส่วนลูกเนี่ยสุขภาพของลูกในท้องเนี่ยก็จะบอกว่าเด็กสุขภาพไม่ดี อ่า เวลาเด็กสุขภาพไม่ดีเนี่ยเขาก็อาจจะไม่สามารถที่จะอยู่ในท้องได้ละนะคะ ก็อาจจะทำให้มีการคลอดก่อนกำหนดนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยคุณหมออาจจะจำเป็นที่ต้องหยุดการตั้งครรภ์ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในท้องเนี่ยเด็กอาจจะเป็นอันตรายมากกว่าต้องรีบเอาเด็กออกมาแล้วมาเลี้ยงข้างนอกนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นภาวะที่ไม่มีใครอยากให้เจอ ถามว่าจะต้องทำยังไง หนึ่ง ติดตามระวัง แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเจอก็รีบรักษาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ โดยสรุปนะคะ ก็คือเวลาที่เราตั้งครรภ์เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าค่าเฉลี่ยเวลาที่เด็กคลอดอะค่ะ อยู่ประมาณ สองกิโลครึ่ง ถึง สามกิโล เมื่อไหร่เราจะเรียกว่าเด็กตัวโตเกินกว่า สี่กิโล ถ้าใครคลอดเด็กแล้วลูกเกิดมาเนี่ยหนักเกิน สี่กิโล อันนี้ต้องมาเช็คแล้วล่ะค่ะว่าคุณแม่จะเป็นเบาหวานหรือเปล่านะคะ อันที่สองก็คือถ้าเกิดลูกอยู่ในระดับประมาณนี้ก็ต้องนึกภาพว่าอุ๊ยน้ำหนักที่เราเพิ่มขึ้นในระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยตอนนี้อยู่กับแม่ ต่อให้เอารกออกไปน้ำคร่ำออกไปจริงๆก็ไม่กี่กิโลนะคะ ดังนั้นในแง่ของการตั้งครรภ์น้ำหนักที่เหมาะสมอยู่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลสำหรับคนที่ก่อนตั้งครรภ์น้ำหนักปกติ อ่ะถ้าผอมตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์เพิ่มได้มากกว่านี้ ถ้าอ้วนต้องลดให้น้อยกว่านี้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ประมาณสัก เก้าถึงสิบสาม กิโล นะคะ สิบเอ็ด ตรงกลางสำหรับคนที่น้ำหนักปกติ คนอ้วนเพิ่มประมาณสักเก้าโล คนผอมเพิ่มได้ สิบสาม โล อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อีกอันนึงก็คือท้องแฝดนะคะ หลายๆคนเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะท้องแฝดด้วยเรื่องของเป็นไปตามธรรมชาติ หรือว่าใช้วิวัฒนาการทางการแพทย์แล้วทำให้มีการตั้งครรภ์แฝดเพิ่มขึ้น ในคนที่ท้องแฝดเนี่ยจริงๆเราอนุญาตให้เพิ่มน้ำหนักได้มากกว่าท้องปกติหรือว่าท้องเดี่ยวนะคะ ท้องเดี่ยวเพิ่มได้ สิบเอ็ด โลอย่างเงี้ย ท้องแฝดอาจจะได้ถึงเกือบ ยี่สิบ โลนะคะ แต่ว่าเวลาที่เพิ่มไปถึง ยี่สิบ โลนี่ต้องบอกว่าภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นในคนที่ตั้งครรภ์แฝดเนี่ยจะมีมากกว่าคนที่ตั้งครรภ์ปกติ เพราะฉะนั้นบอกว่าคนมักจะพูดว่าโอ๊ยดีจังเลย ท้องแฝดคลอดทีเดียวได้ลูกสองคน ต้องบอกว่าอันตรายกับสุขภาพของคุณแม่และลูกเนี่ยมากกว่าท้องเดี่ยว อันที่สองคือหลังคลอดไปแล้วเนี่ยการดูแลก็จะลำบากมากขึ้นเหมือนกันค่ะ
พบกับรายการ Food Choice กินดี สุขภาพดี เลือกได้ ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor Blockdit ดำเนินรายการโดยหมอเอ๋ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงดรุณีวรรณวโรดมวิจิตร